ความรู้สึกผมเหรอครับ ความรู้สึกผมรู้สึก เอ่อวินาทีแรกที่ติดหนึ่งในแปดนะ stun ครับ นิ่งใช่ชื่อเราหรือเปล่า คือเอ้ยเอ้ยใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะไม่น่าเหมือนแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าแต่แบบพอพอไปเรื่อยๆพอเราสติเริ่มกลับมาก็แบบอ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็รีบเดินออกมา โดยความมึนงง แต่ก็ดีใจดีใจมากๆ ดีใจแบบสุดๆ ไม่เคยดีใจอะไรในชีวิตขนาดนี้มาก่อน ครับผม
คุณแม่ว่าไงบ้างหลังจาก
เอ่อหม่าม่าม่าก็ดีใจครับ ดีใจดีใจแบบสุดๆเลยคือแบบหลานทำได้ขนาดนี้เลยเหรอลูกทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยผมก็แบบว่า พูดไม่ถูกครับ คือมันแบบ มัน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 ปลื้มครับมันมันมันแบบเราโหพยายามทำให้สุดฝีมือสุดความสามารถเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วครับสำหรับผมนะครับครับ
ด้วยหน้าตาของเราตี๋ๆอย่างเงี้ยมันก็เลยมีกระแสเปรียบเทียบกับ คนอื่นอะไรเงี้ยเออเราซีเรียสไหม
<laughs> ครับ ก็ถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียสนะครับผมแต่ถ้าพูดบ่อยๆก็ก็เครียดเหมือนกัน <laughs> ครับผม
มีไปทำศัลยกรรมให้ตาเป็นตาสองชั้นไหมเออ
ครับ ตาตาสองชั้นไม่ครับไม่ไม่น่าจะทำแล้วครับผมผมกลัวครับ ครับผมกลัว
เรียกว่าเราเองเราก็เป็นสไตล์หนุ่มตี๋
ใช่ครับครับครับ
เสน่ห์ของเราก็
เสน่ห์ของเราเหรอครับเสน่ห์ของผมคือแบบเป็นคนขี้อายครับ คือแบบว่าอายปั๊บเราก็จับหูแยะคือแบบเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยแหละครับโก๊ะโก๊ะโก๊ะแบบฮาฮานิดๆคือแบบ เหมือนทำตัวแบบ <laughs> เหมือนคนแบบไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรแบบเนี้ยครับผมครับ
ว่าอยู่เกาหลีตั้งแต่เราไม่จบสักที
อ๋อ อันนี้คืออธิบายว่าเอาตรงๆเลยนะฮะคือแบบออกไปทำงานครับช่วยที่บ้านครับช่วยหม่าม้าว่าเออหม่าม้าทำงานคนเดียวแล้วผมก็เลยแบบว่าช่วยไปทำงานบ้างเงี้ยครับเพราะตอนนั้นผมก็ทำงานปกติครับเป็นฟรีแลนซ์อีเวนต์นี่แหละครับผมก็ทำงานไปเรื่อยช่วยช่วยหม่าม้าทำงานครับก็เลยแบบว่า drop ไว้ก่อนครับแล้วก็กลับมาเรียนอีกทีนึงฮะ
เรากังวลไหมคะว่าจะไม่จริงจังเพื่อน
ไม่นะครับไม่กังวลคือแบบว่าเราเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วครับผมถ้าเราพยายามสักปีนี้ก็จบแล้วครับผม
แล้วอย่างเองเราเข้าไปอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันจะมีผลกระทบต่อการเรียนของเราไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
เออไม่มีไม่มี
ครับครับไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่มีแน่นอนครับผมเพราะว่าเราแบ่งเวลาถูกครับผมครับ
เพื่อนๆมีมาเชียร์มีมาให้กำลังใจบ้างไหม
เพื่อนเพื่อนเหรอมีครับมีมีเชียร์มีให้กำลังใจบ้างครับผม
สุดท้ายนี้แฟนๆจะติดตามเราได้จากช่องทางไหนบ้างครับ
ครับผม เอ่อทางช่องทางช่องวันนะครับผมในวันเสาร์นะครับผมเวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับผมอย่าลืมติดตามคอนเสิร์ตเปิดตัวของพวกเรานะครับผม The Star สิบเอ็ดนะครับผมสองทุ่มยี่สิบนาทีเหมือนกันครับ